ครับหกล้อใหญ่ตู้ครับ ยางเก้าร้อยขอบยี่สิบ ดูข้างในกันครับมีแอร์ครับแอร์เย็น ภายในก็มีเบาะขาดบ้างครับ ทางในเบรกทิฟฟี่ power นี่ครับ กระซีใหญ่มากครับ ใหญ่จริง กระซีสวย สวยและใหญ่ครับ ใหญ่ตลอดเส้นเลยครับ กระซีสวยครับ สวยมาก <coughs> เป็นตู้แห้งครับ เปิดได้สิบบาน เปิดได้สิบบาน นี่ครับ กระซีโอกระซีใหญ่มากครับ เอฟ เอฟ สาม เอช นี่ครับกระซี ปิดแบบนี้น้ำมันก็เข้าเต้ นะครับเดี๋ยวพามาชมเครื่องครับจะสตาร์ทให้ชม นะครับ เอฟ เอฟ สาม เอช สีสันก็พอได้ครับ ครับเดี๋ยวมาชมเครื่องกัน สตาร์ทก่อนถอยถอยถอย <coughs> เครื่องร้อยเก้าห้าครับ ไม่มีโบ เครื่องนิ่มๆครับ หัวเบาครับ ยกคนเดียวได้ เครื่องสวยมากครับ เอส โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้า เครื่องสวยๆครับ เครื่องแค่ หัวไม่ผูกครับ โอเคเครื่องดีครับ ราคาสามแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน ดูรถได้ที่บ้านโนนแดงอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้าสองศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าศูนย์ครับ ราคาต่อรองได้ครับผม แบบสวยๆครับ